เดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งพระราชาพระราชินี พระราชโอรสพระราชธิดา คณะรัฐบาลทหารตำรวจ และสาธุชนทั้งหลาย ที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพลิงพระพายพระเมฆโพสพพระเมฆคงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณ